สวัสดีครับนิช Channel เกาะยาวช่อง YouTube นะครับ <laughs> วันนี้ <laughs> ออกมาจับปลาอีกแล้ว <laughs> เออธรรมดาเนาะของชาวทะเล เอ่ออาชีพอย่างนี้ก็ต้องออกมาเหมือนเดิมทุกๆวัน <laughs> จับปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่างอืม วันนี้จะได้ ก็วางเมื่อเช้านี่ทีหนึ่งแล้วได้หกสิบทาย นี่ก็รอบบ่ายมานี่ไม่มีปลาเลย <laughs> นี่ก็ ค่ำละบ่ายสี่โมงครึ่งละ บ่ายสิบหกนาฬิกาละ เออ เออ วันนี้ อากาศก็แจ่มใสดีขึ้นก็ไม่มีลมก็ไม่มี จะไม่มีปลาเลยเนี่ยอยู่ข้าง ภูเก็ตวันนี้มาหากินตามแถวแถวภูเก็ต หลายวันแล้วไม่ได้มา นี่ก็จะหันหัวเรือเข้าบ้านแล้ว ไม่มีปลาแล้ว นี่ก็วันก็จะรับเกาะภูเก็ตแล้ว <laughs> แองวันสาดซอง วันมันไปแล้วมันก็มาเช้าก็มีค่ำค่ำก็มีเช้าเช้าก็มีมืดนะ เออ คนก็เหมือนกันได้ มาวันนี้ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งปลาไม่ได้วันนี้ก็ตอนเช้า <laughs> ธรรมดาเนาะทำมาหากิน จะได้ทุกวันก็รวย <laughs> เออ โน้ไอ้เขาหลีกล้ามชามข้าวอยู่เนาะ ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับมือใหม่หัดใหม่ช่อง YouTube นิช Channel เกาะยาวนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ